บ้านที่อเมริกาน่าอยู่มาก น้องแอลลี่ปลูกผักทำสวนเอง เห็นกันมาตั้งแต่เป็น baby สำหรับน้องแอลลี่อาชิรยานิติพลค่ะ ลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่ออัมอมรินทร์และคุณแม่จอยอัจฉริยาค่ะ ซึ่งล่าสุดเติบโตเป็นสาวสวยแถมยังมีความสามารถโดดเด่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะน้องแอลลี่ก็เริ่มโตเป็นสาวสวยหน้าตาน่ารัก ถอดแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่เป๊ะๆเลยค่ะ ซึ่งน้องแอลลี่นะคะ เราจะไปดูภาพย้อนอดีตของเธอกันที่ได้บินไปเที่ยวบ้านญาติที่อเมริกา ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆ และน้องแอลลี่ตอนนี้ตัวโตเท่าแม่จอยแล้ว บ้านญาติที่อเมริกาค่ะบรรยากาศดีมาก มีทั้งสวนผักผลไม้สระน้ำบรรยากาศดีน่าพักผ่อนจริงๆค่ะ เห็นน้องแอลลี่ลงรูปเยอะเลย แถมไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ ยังเรียนเก่งด้วย แล้วก็เป็นนักร้องสาวดาวรุ่งที่ถูกจับตามองและเป็นกระแสค่ะ เหมือนเป็นเพลงสไตล์ที่หนูยังไม่เคยร้อง แต่พอได้ลองแล้วตื่นเต้นแรกๆเครียดมากกว่าว่าจะทำได้ดีไหม เพลงดาวเสียงสูงมาก เพลงช้าด้วยต้องเน้นเรื่องเทคนิคค่ะ เอาเป็นว่าทำออกมาได้ดูดี แล้วก็สมกับการที่น้องแอลลี่พยายามแล้วก็พัฒนาตัวเองมากๆเลยละจ้า